รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย สลากออมสินพิเศษ สอง ปี เพิ่มเงินรางวัลที่ หนึ่ง เป็น สิบ ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม วันนี้จะพูดเรื่องราวที่น่าสนใจมากกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ เรื่องเศรษฐกิจครึ่งปีหลัง ทั้งโลกและไทย จะมีทิศทางไง มีแนวโน้มอย่างไร น่าสะพรึงกลัวแค่ไหน ติดตามให้ได้ครับ สักครู่เดียวครับ
States. Uh, those numbers
เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์นะครับ ท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับที่ร่วมรายการอาจารย์ครับผม
ครับ
พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจโลก อยากให้อาจารย์วิเคราะห์หน่อยเพราะตอนนี้รู้สึกมัน มันตกต่ำย่ำแย่กันหมดโดยเฉพาะยุโรปก็น่ากลัวนะที่แชร์กันมาเนี่ย
อืม ครับ
แม้แต่อังกฤษเนี่ยที่เป็นประเทศ อภิมหาเศรษฐีนะ ก็ยัง คนเรียกว่าอาจจะไม่มีทานสามมื้อ
อืม
เพราะเรื่องพลังงานเป็นต้นเหตุ
ครับ
เรื่องสงครามยูเครนเป็นต้นเหตุและดูเหมือนอังกฤษชักจะถอดใจเรื่อง
อืม
เรื่อง คอหอยลูกกระเดือกกับสหรัฐเรื่องการตอบโต้เรื่องของ
ครับ
sanction เรื่องพลังงานโดยเฉพาะเรื่องก๊าซธรรมชาติอาจารย์นะ
ครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
คือในช่วง กลางกลางปีในช่วงฤดูร้อนของพวกของพวกพวกประเทศเมืองหนาวนี่นะ มันก็มีทั้งข่าวดีและมีทั้งข่าวที่เราจะต้องระมัดระวัง
อืม
ข่าวดีก็เช่นกรณีแนวโน้มของเอ่อ ของเงินเฟ้อ นะอย่างล่าสุดนะฮะเขาก็ประกาศมาว่าเงินเฟ้อในอเมริกาเนี่ยมันก็เริ่มชะลอจากที่เคยขยายตัว เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยกลายเป็นเหลือ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมนะฮะ เริ่มมีแนวโน้มของการจ้างงานที่โอ้โหแบบขยายตัวมากนะฮะ ทำให้อัตราการว่างงานในอเมริกาขณะนี้เหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำสุดนะครับ <laughs> ใน ในรอบ ห้าสิบ ปี
อืม
นะฮะ คือตอนนี้อัตราการว่างงานของคนอเมริกันเนี่ยมันกลับไปเหมือนในช่วงก่อนเกิดโควิด
อืม
นะพอเราคงจำได้ว่าผลงานที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีในขณะนั้นเนี่ยภาคภูมิใจมากก็คือ ทำให้อัตราการว่างงานของคนอเมริกันมันลงมาเหลือแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือปกติแล้วเนี่ยอัตราการว่างงานของอเมริกาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์เศษ
อืม
ถือว่าเป็นการว่าการจ้างงานเต็มที่หรือว่า full employment
อืม
แต่นั้นคุณลงมา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอ้โหมันผิดปกตินะ
อืมอืม
ครับแต่ว่าหลังจากเกิดโควิดแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นไงครับปรากฏว่าคนว่างงานทันทีเลยนะครับเฉพาะเดือนมีนากับเมษาของปี สอง พันยี่สิบ
double digit นะ
เนี่ย ยี่สิบสอง ล้านคน
เออ
นะทำให้การว่างงานขึ้นมาเป็น สิบสี่ เกือบสิบห้า เกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
เออครับ ครับ
นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาสามารถดึงลงไปเหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับมันก็เลยทำให้หุ้นใน Wall Street ขึ้นมากในในช่วงในช่วงเอ่อเอ่อเอ่อ
ครับ ครับ
นะครับในช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประมาณสัก ต้นต้นสิงหาเนี่ยนะฮะยิ่งมีการประกาศออกมาว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มทำท่าว่าจะชะลอตัวลงเริ่มมีคนคิดว่ามันจะมันจะถึงพีคแล้วถึงจุดสูงสุดแล้วนี่นะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นั่นคือข่าวดี
อืม
นะ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีข่าวบางข่าวที่เราจะต้องวิเคราะห์ด้วยความระแวดระวัง
อืม อืม
นะ ข่าวแรกเลยนะฮะเริ่มต้นจากปัญหาของบรรดาประเทศเกิดใหม่
อืม
คือประเทศกำลังพัฒนาและด้อยพัฒนา
เลิก emerging economy นะ
emerging economy ทั้งหลายเนี่ย
อืมอืมอืม
ซึ่งขณะนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันประเทศแล้วประเทศเล่าเนี่ยเข้ามาสู่วงจรที่ทำท่าจะเกิดวิกฤตการณ์ที่บานปลายใหญ่โต นะครับทั้งใน ทวีปหลายๆทวีปตอนนี้ที่กำลังมีจะมีปัญหามากก็คือ อเมริกากลางอเมริกาใต้
อืม
แล้วก็แอฟริกา
อืม
อย่างแอฟริกาเนี่ยนะครับปัญหาใหญ่สุดก็คืออะไรครับ ปัญหาโอกาสในการที่จะ ผิดนัดชำระหนี้หรือว่า default
อืม
ของบรรดาประเทศต่างๆนะฮะ
อืม
กว่าครึ่งทวีปนะฮะยี่สิบกว่าประเทศ
คือพวกงี้พวกนี้กู้ offshore ไว้เยอะ
กู้ไว้มากนะ
อืมอืม
ทำไมกู้ไว้มากครับเอ๊ะตอนไหนแต่ไรมาเนี่ยประเทศเหล่านี้ไม่มีใครอยากให้กู้
อืม
แต่ทำไมในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมามันกู้ได้เยอะแยะมากมาย
อืม
ก็เพราะว่าคุณมีนโยบาย
อืม
คิว อี ไงฮะ
อืม
คุณมีนโยบายลดดอกเบี้ยลงมาเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เริ่มต้นจากจากจากไอ้เฟดนี่นะฮะเมื่อประมาณตั้งปี
อืม
สองพันเก้า สองพันสิบ แถวเนี้ย
ครับ
แล้วประเทศอื่นๆนะครับอังกฤษก็ดีสหภาพยุโรป อี ซี บี Central European Central Bank นะครับ
อืม
แล้วก็ Bank of Japan <laughs> ทุกทุกประเทศเนี่ยทำเหมือนกันหมดเลย
อืม
ก็คือลดดอกเบี้ยลงมาจนกระทั่งบางบางบางแห่งเนี่ยติดลบนะฮะ
ครับ
อี ซี บี เนี่ยดอกเบี้ยติดลบไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหมฮะ นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยติดลบดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็คือคุณก็เอา เงินออกมาสู่วงจรเศรษฐกิจมากมายมหาศาลเพิ่ม
อาชีพมาเยอะอืม
money supply เพิ่มปริมาณเงินออกมา
มันก็เลยไปได้ทั่วโลก
และเมื่อมันก็เลยเกิดสภาพคล่องล้นเกิน
อืม
พอมันเกิดสภาพล้นเกินไปไงครับคุณก็ต้องหาที่ระบายเงินน่ะ
ก็ปล่อย อืม
คราวนี้ระบายแล้วอะไรไปเล่นหุ้นแล้วอะไรเงินมันก็ยังเหลือคราวนี้ทำไงครับ
อืม
บรรดาประเทศเกิดมาเหล่านี้มันออกบอนด์มาขาย
อืม
เป็นไงครับให้ดอกเบี้ยค่อนข้างดี
อืม
พวกบรรดาสถาบันการเงินในยุโรปนี่นะฮะ
จะบอกว่ากินเบ็ดเลยป่ะ
ใช่นะแล้วก็อเมริกาเนี่ยปรากฏว่าพวกที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยที่อาจจะรับผลกรรมของการปล่อยไปแล้วเนี่ยอาจจะถูก
อืม
พูดภาษาชาวบ้านคือถูกถูกชักดาบนี่นะฮะ
อืม
นะซึ่งมีโอกาส default ได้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 มากแล้วอาจจะไม่ไม่รู้ต้องกี่ประเทศนี่นะฮะ
เพราะ จะบอกว่าไม่มีเงินชำระหนี้ว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม
คือผมลองเช็คข้อมูลดูเนี่ยเมื่อเมื่อตอนที่เกิดโรค hamburger crisis ใหม่ๆปี สองพันเก้า
อืม
เนี่ย ประเทศในแอฟริกาเป็นหนี้อยู่ประมาณสัก สี่ร้อยแปดสิบ กว่า billion ยูดอลลาร์ นะไม่ถึง ห้าร้อย billion ดีนะฮะแต่ว่าเป็นไงครับ
อืม
พอมาถึง สองพันยี่สิบ เมื่อปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยมันขึ้นมาเป็น เกือบ หนึ่งจุดแปด trillion นะฮะ
โอ้โห
จากจากไม่ถึง ห้าร้อย billion นี่นะฮะมันขึ้นมาสามทีสามเท่านะฮะ
อืมอืม อืม
และข้อสำคัญคือว่าตั้งแต่ปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้ามันถึงเวลาคุณต้องชำระหนี้คืน
อืม
นะครับและถ้ามันชำระหนี้คืนแล้วไม่มีเงินให้ให้ชำระคืนซึ่งผมคิดว่าโอกาสที่จะหาเงินไปชำระคืนยากมากเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเกิดสภาวะปัญหาก็คือเงินทุนมันไหลออกไปมากในช่วงที่อเมริกาเริ่มขึ้นดอกเบี้ยมานี่นะฮะ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ทุนสำรองต่างประเทศก็ ก็ร่อยหรอลงเต็มมากมายนะฮะและถึงเวลาคุณต้องชำระหนี้คุณจะเอาเงินที่ไหนมาชำระ
อืม
และข้อสำคัญคือว่าระหว่างชำระหนี้กับเก็บเอาไว้ซื้อพลังงานกับซื้ออาหารคุณจะเลือกอันไหน
อืม
ครับฉะนั้นมันก็จะวนเวียนกันเนี่ยคือปัญหาเงินเฟ้อปัญหาค่าเงินอ่อนปัญหาหนี้สิน
อืม
อ่าแล้วก็ นะครับปัญหาเรื่อง ทุนสำรองระหว่างประเทศที่เคยมีก็หายไปหมดอะไรเงี้ยนะ
อืม
นะครับฉะนั้นนี่คือนี่คือเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในกรณีของประเทศเกิดใหม่ทั้งหลายซึ่งเป็นประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้
อืม
นะครับที่ที่ที่เราคงจะต้องจับตามองแล้วก็วิเคราะห์นะฮะ
อืม
และคราวนี้ไอ้ปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศด้อยพัฒนาและกำลังกำลังพัฒนาไงฮะ มันยังเกิดขึ้นในศูนย์กลางทุนนิยมสำคัญแห่งหนึ่งของโลกก็คือในสหภาพยุโรปด้วย
นั่นน่ะสิ
นะครับเพราะเราก็เห็นแหละว่าตอนนี้เงินเฟ้อก็ยังสูงมากนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย คือผมคิดว่าสหภาพยุโรปเนี่ย ยิ่งลมหนาวโชยมาแรงมากขึ้นเท่าไหร่จะมีปัญหามากขึ้นเท่านั้น
อืม
และประเทศในยุโรปเนี่ยสหภาพยุโรปมันคือส่วนใหญ่ของสมาชิกนาโต้ไงสามสิบชาตินี่นะฮะ
อืม
ที่ไม่รวมไอ้สองชาติสองชาติใหม่เช่นฟินแลนด์หรือว่า
ครับครับ ฟินแลนด์กับสวีเดนอ่าอืม
สวีเดนที่กำลังจะเข้านี่นะฮะนะครับเป็นไงครับแล้วถึงเวลาปั๊บเนี่ยรัสเซียบอกถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องมาเอาจากกัน
ใช้แก๊สฉัน
เออ
หรือว่าลดแก๊สลงมาอย่างมีนัยสำคัญ
เออ
ลดน้ำมันที่เคยซื้อกันอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
คำถามคือว่าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บราคาน้ำมันราคาอาหารโลกมันจะเป็นยังไงครับที่มันทำท่าชะลอตัวลง
อืม ก็จะไปพึ่งอีกฝั่งหนึ่งยิ่งตายหนักทีนี้
อ่า นะครับยิ่งตายหนักนะ
อืม
มันก็ทำให้เงินเฟ้อมันกระพือขึ้นมาใหม่
เออ
นะครับแล้วก็ทำให้ประเทศต่างๆและเงินเฟ้อมันกระพือขึ้นมาใหม่ขนาดที่ basic need ความจำเป็นพื้นฐานของคนจำนวนมากมายในสหภาพยุโรปเนี่ย
เนี่ย ไม่สามารถตอบสนองได้
ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าแม้แต่อังกฤษเองใครจะไปนึก
เออ
ต้องลากโต๊ะลากเก้าอี้เนี่ยไปชิดกับหน้าต่างครับ
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพื่อพึ่งแดด
อาศัยแสงไฟจาก
อืม
จากไอ้หลอดไฟสาธารณะเนี่ย
เออ
ลอดเข้ามาในบ้านเรามาจะได้ทำงานได้ต่างๆได้
ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟนะฮะฉะนั้นเราก็จะเห็นไงว่าขนาดอังกฤษซึ่งเป็น ชาติหมาอำนาจโลกที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยตกดินยังเป็นอย่างเงี้ย
เออ
สวัสดีครับ คาถาชีวิตวันนี้ ผมอยากจะเสนอนะครับว่า ชีวิตอยู่ที่ตนลิขิตคำว่าลิขิตของผมก็หมายความว่า เริ่มตั้งแต่วิสัยทัศน์ก่อน ผมเป็นคนที่มองการไกล แล้วก็มองในสิ่งที่มันมีเหตุและผล สิ่งที่ผมเดินไปข้างหน้านั้นจะต้องเกิดจากการที่ผมนั้นได้มีการศึกษาได้มีการวางแผนนะครับอย่างรอบคอบแล้วผมถึงจะไป เรานั้นทำตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ ทำตามสิ่งที่เราได้วางแผนไว้ อันนั้นก็เท่ากับว่าเราลิขิตชีวิตเราเอง และการที่เราไปทำนั้น แบบนั้นไปทางทิศนั้นก็เป็นเพราะว่าเราเห็นว่า อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับชีวิตเรา แล้วอันนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับธุรกิจเรา และอันนั้นนั้นมีความคิดว่าเป็น all win all win ก็หมายความว่าทุกคนได้หมดเราได้ลูกค้าได้คนรอบข้างเมืองของเราก็ได้สังคมก็ได้โลกไม่ถูกเราเบียดเบียนนั่นก็คือเป็นแบบนี้ที่ผมว่านั่นเองเพราะว่าเราเป็นคนที่คิดเราเป็นคนที่วางแผนตามวิสัยทัศน์ตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ตั้งแต่เดิมนั่นเองขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
นะฮะ
เป็นไปได้ไหมรัสเซียบอกอยากต้องการความช่วยเหลือออกจากนาโต้ให้หมด
ผมคิดว่าเขาเขาเขาก็คงจะต่อรองเรื่องเรื่อง sanction แหละนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณทำกับฉันขนาดนี้
เออ เออ เขาเป็นต่อแล้วนะ
ใช่ใช่
เขาเป็นแต้มต่อแล้วช่วงนั้นเดือนหนาวเนี่ย
ฉะนั้นและคำถามว่าถ้าเถื่อรัสเซียยื่นข้อเสนอแบบนี้แล้วทำเนี้ย
เออ
แล้วถามว่านาโต้ที่มีลูกพี่ใหญ่คืออเมริกาเป็นผู้นำเนี่ยจะยอมไหม
เออเออ เออ ไม่ยอมแล้วอยู่
นะครับ
supply เขาได้ไหมล่ะ
เออถ้าถ้ายอมเนี่ยคุณโหชาติอภิมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งมันจะเสียเกียรติภูมิขนาดไหน
สิ่งที่เขาขาดอ่ะ อ่าอืม
เสียความน่าเชื่อถือขนาดไหน
ครับ
ฉะนั้นไม่ยอมเองก็ต้อง
แต่ตอนนี้เข้ามาหลายๆประเทศในกลุ่มยักษ์ใหญ่ของ อี ยู ก็แทบจะไม่เอาด้วยหลายเรื่องแล้วนะโดยเฉพาะเรื่องพลังงานที่เขาไม่เอาเลยนะ
ก็ มันก็ไปเพื่อแบบกล้าๆกลัวๆนะเพราะอะไรครับเพราะด้านหนึ่งเขาก็รู้ว่าอเมริกามันก็
เออ เอาจริง
ก็ก็มีอิทธิพลสูงอ่ะนะทาง
เออเออเออ
ทางด้านต่างๆใช่ไหมฮะ
เออ
ฉะนั้นแล้วการสู้รบในยูเครนก็อาจจะเข้มก็อาจจะบานปลายและขยายตัว
อืม
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ย มันก็จะเกิดสงครามสองสนามคือสงครามเศรษฐกิจที่ผ่านเรื่องพลังงานผ่านเรื่องอาหารอย่างที่เรายกตัวอย่างแล้ว
อืม อืมครับครับ
แล้วยังมีสงครามที่เป็นสงครามการสู้รบจริงๆ ที่จะขยายตัวบานปลายอาจจะมีการโอ้แล้วฝ่ายหนึ่งก็ส่งอาวุธเข้าไปเต็มที่เพราะยังไงก็ยอมไม่ได้
ครับ
จะยอมให้รัสเซียชนะได้ยังไงล่ะใช่ไหมฮะ
อืม
นะครับฉะนั้นเมื่อไปกี้แล้วเรานึกภาพเลยครับว่าว่าถ้าเหตุการณ์เหล่านี้มันปะทุขึ้นมาเนี่ย มันจะสามารถ กล่าวอ้างได้ไหมว่าเงินเฟ้อถึงจุดพีคแล้วกำลังจะลงต่ำนะครับเพราะอะไรครับเพราะตราบใดที่คุณยังใช้ ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นตัวตั้งเนี่ยมันไม่มีทางพีคหรอกครับ มันจะพร้อมกลับมาเมื่อไหร่และข้อสำคัญคืออะไรครับ
มันมันจะ มันมันใช่มันใช่มันยังไม่ไปทางวิคือยังไม่ถึงจุดพีคความ
ใช่ใช่และข้อสำคัญเนี่ยและ
ความไม่แน่นอนเยอะมากสูงมากอืม
ราคาน้ำมันราคาอาหารที่มัน ที่มันฉาบฉวยมันฉวัดเฉวียน แล้วก็เอ่อปั่นป่วนแล้วก็แล้วก็แล้วก็ผันผวนแกว่งไกวมากเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะส่วนใหญ่มันซื้อขายล่วงหน้าไง
เออ
มันซื้อขายเป็นตั๋ว มันไม่มีใครซื้อขาย spot นะ
ครับ
นะครับผมว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันซื้อขายเป็นตั๋ว
อืม
ฉะนั้นทันทีที่ทำท่าว่า จะมีเหตุการณ์ที่ที่ที่สงบลงอย่างอย่างช่วงขณะนี้
อืม
บรรดาพวกนักเก็งกำไรมันก็เทเทตั๋วมาขายไงตั๋วน้ำมันตั๋วตั๋วข้าวโพดตั๋วถั่วเหลืองตั๋วไอ้ข้าวสาลีใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ครับครับ
ราคามันก็ลงลงมาอย่างชัดเจน
อ่า
แต่ทันทีที่มันเกิดเหตุการณ์ตรงกันข้ามตึงเครียดอย่างที่เราวิเคราะห์เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นไงครับพวกนี้มันก็จะกรูเข้ามาซื้อใหม่ ซื้อล่วงหน้าใหม่
อืม
พอซื้อล่วงหน้าราคาล่วงหน้ามันเพิ่มขึ้นไปมันก็ดึงให้ราคา spot ขึ้นตามไง ไอ้นี่แหละครับคือตัวแปรที่เราจะต้องวิเคราะห์ให้ลุ่มลึกและรอบด้านนะครับ
อืม เนี่ยจะทำยังไงถึงจะ play safe take take the take the risk
ใช่ทำให้ประเทศปลอดภัยไอ้นี่ต้องไปคิดให้มากเลยเป็น
เออ อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้แม้ว่า แม้ประเทศไทยเองที่บอกว่า internal reserve สูงเนี่ย
ครับ
ก็ประมาทไม่ได้
ไม่ได้
นะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ จะเพลี่ยงพล้ำเจอปัญหา วิกฤตเศรษฐกิจโลก ถาโถมก็เป็นไปได้สูง
ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงอาจารย์คิดว่าเราต้องยังไงเนี่ย ดูแล้ว
ผมว่าเราก็ต้องต้องตั้งการ์ดสูงอะนะแล้วก็พยายามใช้ข้อได้เปรียบต่างๆของประเทศนะฮะ
เออ เออ
จะโดยเฉพาะอย่างเรื่องอาหารการกินเรื่องปัจจัยสี่เนี่ย
แล้วในเชิงยุทธศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจำเป็นไหม
จำเป็นจำเป็นฮะและข้อสำคัญคือว่าคุณต้องตอนนี้ผมว่า
อืม คุณ take side ได้ได้หนึ่งไม่ได้
แหล่งประเทศที่ต้องให้ความสำคัญมากคือประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
นะเราจะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านให้เต็มที่ได้ยังไงนะฮะ
อืม อืม
ทำให้การบริหารจัดการเรื่องเรื่องปัจจัยสี่เรื่องอาหารการกินเรื่องเรื่องความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยดำรงอยู่ได้
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่าทำอะไรได้เยอะใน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 อาเซียนส่วนบนนี่นะฮะซึ่งมีไทยเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะ
อืม ครับ เพราะอาเซียนก็อย่างน้อยก็ยังมีพลังในเรื่องของอำนาจการต่อรอง
ใช่นะ
ใช่ไหมครับที่ที่
ครับ แล้วเราก็ห่างไกลจากไอ้สถานสถานที่ขัดแย้งกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในยุโรปก็ดีที่หรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะฮะนะครับอย่างที่เรารับรู้อยู่เนี่ยผมว่าแถวนี้มันยังค่อนข้างจะสงบสงบกว่าที่อื่น
อืม ครับ
ดังนั้นเราจะใช้ปลายวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างไงไอ้นี่คือสิ่งที่
ต้องคิดหนัก
โจทย์ที่ทั้งภาครัฐและเอกชนต้องไปช่วยกันคิดนะครับ
แล้วว่าต้องทำให้ได้ด้วย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของด้านอาหาร
ครับ
หรือ supply chain ที่เราเป็นเป็น
นะหรือแม้แต่เรื่องพลังงานเอง
เป็นสมอืม
เราจะไม่สามารถมีพลังงานทดแทนมีอะไรต่างๆไหมที่มาช่วยได้เพิ่มมากขึ้นแต่ที่เราจะต้องนำเข้า
ครับ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติหรือว่าถ่านหินเนี่ยอย่างมากมายอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ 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 วันนี้ต้องกล่าวคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์ ในเชิงตรรกะที่เรามองเห็นนะครับ อย่าลืมนะครับดู เราได้ย้อนหลังทาง Merit TV แฟนเพจแล้วก็ ติดตามเราได้นะครับวันนี้ต้องบอกขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมหมุนตามโลก แล้วก็ดูช่อง ห้า กด ห้า ครับ และแน่นอนครับ กับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ผู้ที่คร่ำหวอดในแวดวงเศรษฐกิจและวิเคราะห์เชิงลึกในสถานการณ์โลก ที่เป็นอยู่เป็นจริง วันนี้ลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับ สวัสดีครับ
สะพาน แห่งชีวิต เรามีเวลาแสนสั้น แต่ช่วงเวลา ที่เรามาผูกพันกันในชั่วชีวิตหนึ่ง สั้นยิ่งกว่านั้นเสียอีก ช่วงเวลาที่เรามาเจอกัน ก็ไม่ต่างอะไรกับคนสองคน เดินมาพบกันกลางสะพาน แล้วในที่สุด ก็ต้องแยกย้าย ไปคนละทิศละทาง ท่ามกลางเวลาที่แสนจำกัดนี้ เราควรหันด้านดีที่สุด ของแต่ละคนเข้าหากัน เพื่อที่ว่า เมื่อจากกันไปแล้ว เรายังคงเหลือความทรงจำที่แสนงาม ไว้ในใจของอีกฝ่ายหนึ่ง พบแล้วพลาก จากแล้วอาจไม่เจออีกเลยชั่วนิรันดร์ ขอให้เราจากกันด้วยดีกับทุกคนที่ผ่านพบ บนสะพานแห่งชีวิต ท่านววชิระเมธี
สี่ยักษ์ใหญ่ พี ที ที โอ อาร์ Toyota Big ผนึกกำลังเสริมแกร่ง Future Energy เปิดสถานีต้นแบบเติมไฮโดรเจนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงแห่งแรกของประเทศไทย เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน นายวิสารชวลิตานนท์รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน โอ อาร์ นายปิยบุตรจารุเพ็ญกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกอินดัสเทรียลแก๊สจำกัดบิ๊ก นายปาสนากาเนส รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้าไดฮัตสุเอนจิเนียริ่งแอนด์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดหรือ ที ดี อี เอ็ม และนายโนริอากิยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที เอ็ม ที ร่วมเปิดสถานีนำร่องทดลองใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง Fuel Cell Electric Vehicle เอฟ ซี อี วี แห่งแรกของประเทศไทย Hydrogen Station ณ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยการนำรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นมิรายของ โตโยต้า มาเพื่อทดสอบการใช้งานในประเทศไทย ให้บริการในรูปแบบรถรับส่งระหว่างสนามบินอู่ตะเภา จังหวัดชลบุรี หรืออู่ตะเภาลิมูซีนส์เพื่อสร้างการรับรู้และเป็นข้อมูลรองรับการขยายผลใช้งานในอนาคตภายใต้แนวคิด จับมือเดินหน้าสู่ผู้นำนวัตกรรมพลังงานสะอาด พร้อมรองรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง เอฟ ซี อี วี หรือ Fuel Cell Electric Vehicle อนาคตใหม่ของการเดินทาง เติมเต็มความยั่งยืนให้กับระบบนิเวศยานยนต์แห่งอนาคต มอบประสบการณ์การเดินทางรูปแบบใหม่ ด้วยรถยนต์ Toyota Mirai รถยนต์พลังงานไฮโดรเจน ในรูปแบบรถรับส่งระหว่างสนามบินอุตภเปาจังหวัดชลบุรี ให้บริการนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจในพื้นที่พัทยาชลบุรี ตอบรับแผนภาครัฐสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero จี เอช จี Emission เพื่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่า ปตท.มุ่งผลักดันการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ โดยเล็งเห็นว่าการลงทุนด้านเทคโนโลยีพลังงานสะอาดอย่างไฮโดรเจน จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน นวัตกรรมใหม่สำหรับประเทศต้องอาศัยประสบการณ์และการลงทุนมูลค่าสูงและความร่วมมือของ ห้า พันธมิตร เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจและสิ่งแวดล้อมให้เติบโตไปด้วยกัน ในทุกมิติอย่างสมดุลและยั่งยืน นายวิสาร ชวลิตานนท์รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนกล่าวว่า จากแนวโน้มการใช้พลังงานในการเดินทางและการขนส่งในปัจจุบัน ที่รถไฟเริ่มและหนึ่งในพันธกิจของ โอ อาร์ คือการสร้าง Seamless Mobility เพื่อการเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงาน รวมทั้งมุ่งมั่นผลักดันการใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับการเดินทางและการขนส่งให้เกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย นับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยเติมเต็มศักยภาพของ โอ อาร์ ในการมุ่งสู่การเป็นผู้นำ อี วี Ecosystem ในทุกมิติ เนื่องจากการเติมไฮโดรเจนสำหรับรถยนต์รูปแบบ Passenger Car ใช้เวลาเพียง ห้า นาที ซึ่งตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ และในอนาคตจะมีการพัฒนาการใช้พลังงานไฮโดรเจน ในกลุ่มรถ เอฟ ซี อี วี ขนาดใหญ่ เช่นรถบัสและรถบรรทุก ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดเวลาในการเติมเชื้อเพลิง สามารถเพิ่มรอบการขนส่ง ซึ่งจะช่วยเพิ่มกำไรให้แก่ธุรกิจอีกทางหนึ่ง นายปิยบุตรจารุเพ็ญ กรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกอินดัสเทรียลแก๊สจำกัดมหาชนหรือ บิ๊ก เปิดเผยว่า บี ไอ จี ตั้งเป้าเป็นผู้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยี ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อสภาพภูมิอากาศ จึงได้ร่วมกับ ห้า พันธมิตรในการนำนวัตกรรมจากก๊าซไฮโดรเจน มาใช้จริงในอุตสาหกรรมยานยนต์ โดย บี ไอ จี ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเกี่ยวกับไฮโดรเจนมาจาก Air Products บริษัทแม่ของ บี ไอ จี ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้นำการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับก๊าซไฮโดรเจนคาร์บอนต่ำ และปราศจากคาร์บอนอันดับหนึ่งของโลก บี ไอ จี ยังมุ่งเน้นสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมในการกระจายความรู้และนวัตกรรมเกี่ยวกับไฮโดรเจนต่างๆ ตอบโจทย์การเป็นผู้นำนวัตกรรมจากไฮโดรเจนของประเทศไทย นายปาสนากาเนส รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้าไดฮัตสุเอนจิเนียริ่งแอนด์แมนูแฟคเจอริงจำกัด ที ดี เอ็ม เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าที่มีต่อความเป็นกลางทางคาร์บอน โตโยต้าได้เปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบเซลล์เชื้อเพลิง Fuel Cell Electric Vehicle Mirai ซึ่งหมายถึงอนาคตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรุ่นที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเนื่องจากนายปาสเนตกาเนสเป็นหนึ่งในสองสมาชิกผู้ก่อตั้ง Hydrogen Council ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มุ่งมั่นที่จะนำเทคโนโลยีไฮโดรเจนมาสู่ความเป็นจริงในการขับเคลื่อนในชีวิตประจำวัน นายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที เอ็ม ที กล่าวว่าด้วยการเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมยานยนต์ในหลากหลายแนวทาง หรือ Multi Pathway เพื่อนำเสนอทางเลือกในการเดินทางที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละกลุ่มที่มีความต้องการที่แตกต่างกัน เพื่อให้เทคโนโลยียานยนต์ในรูปแบบต่างๆได้ถูกนำไปใช้งานได้จริง จึงได้ริเริ่มโครงการการจัดตั้งเมืองที่ยั่งยืนโดยปราศจากมลภาวะ Decarbonized Sustainable City ทั้งนี้ในการบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนนั้น โตโยต้ามิอาจบรรลุภารกิจดังกล่าวได้เพียงลำพัง แต่ยังต้องอาศัยความร่วมมือและการสนับสนุนจากพันธมิตรที่มีเป้าหมายเดียวกัน ดังเช่นโครงการความร่วมมือ อันนำมาซึ่งกิจกรรมการเปิดสถานีไฮโดรเจนแห่งแรกในเมืองไทย